สวัสดีครับ เปิดมาที่หน้า PicsArt แล้วนะครับ วันนี้ผมสังเกตเห็นเลยนะครับว่ามันมีฟังก์ชันใหม่โผล่มาอีกแล้วฮะ กดเข้าไปดู ขวาสุดฮะคำว่า sticker นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับ ใน option ด้านในนะครับ แต่ตอนนี้มันเอาออกมาข้างนอกนะครับ แสดงว่ามันต้องพิเศษแน่นอนครับ ไม่งั้นเขาไม่เอาออกมาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง กดเข้าไปปั๊บ อ้าวเฮ้ย เป็นกล้องหน้าครับผม มันก็คือให้เราถ่ายรูปตัวเองได้ทำ sticker นะผมว่า มาดูคำสั่งข้างบน Effect ว้าอ๋อ Effect เออเจ๋ง อันที่สองอ๋อเป็นการซ้อนใส่สีใส่แสง เออว่ะ เจ๋งเจ๋งอ่ะเราไม่สนใจ อ้าว เอาออกยังไงแล้วเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์ปิด เอาใหม่แล้วกัน อ่ะ เข้ามาปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับ อ่ะ ลอง ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะถ้ามันเป็นจอฟ้าเนี่ย ผมลองถ่ายแล้ว พอถ่ายออกมาปกติครับ ผมทำนะ อ่ะ ได้แล้ว คำสั่งมีแค่ขนาด ไอ้นี่คือขนาดน่าจะเป็น พู่กันนะครับสำหรับระบาย ใช่ ระบาย ส่วนที่เราจะเก็บไว้นะฮะ ระบายโลด ตัดแต่หัวเลยกัน ตลกตลกผมถ่ายกับประตูห้องฮะ สีมันขาวดิ ระบายเกินไม่เป็นไรครับ บายต่อ เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียด เพิ่มลด โอ้ย ไม่ได้ ไอเบี้ยวเลย ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยนิดหน่อยมั้ง เน็กไป บันทึกไปยัง sticker ของฉันไอ้รูปนี้ถูกบันทึกแล้วครับ มันก็จะมีหน้าให้เราบันทึกนะครับบันทึกเป็น sticker บันทึกแบบส่วนตัวแล้วก็บันทึกส่งออกนะครับ บันทึกส่วนตัวก็จะไปอยู่ในอัลบั้มของเรานะครับส่วนส่งออกเนี่ย มันน่าจะส่งออกไปแบบ ไปเป็น ให้คนอื่นเห็นได้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าใครทำได้ก็มาเมาส์มอยนะครับมีติดแฮชแท็กนะฮะ ภาษาไทย ได้ปะวะ เซฟไปก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นก็ ออกมา ลองกระดาษเปล่ามาลองเล่นดูนะครับไปที่วาดนะฮะ สร้างใหม่เลือกไซส์ซะ เอายาวๆดีกว่า สี เอาพื้นขาวก่อนดีกว่าเนาะเผื่อเอาไว้รีทัช ปึ๊บก็มาตรงนี้ฮะ sticker ปึ๊บ นี่ฮะมันจะอยู่ใน sticker ของฉันนะครับ นี่ที่ทำไว้เมื่อกี้ เห็นไหม มาให้เราเล่นๆแล้ว นะผมลองเล่นนะ มันก็คือสามารถทำให้เราเอามา ทำแล้วเอาไว้ใช้ได้อย่างเร็วรวดเร็วขึ้นนะฮะ น่าจะประมาณนั้น สมมติ ก๊อปมาเล่นดูนะฮะ ก็ก๊อปมา ได้ไหมเดี๋ยวจะลบอันอื่นก่อนเดี๋ยวงง ตัวนี้นะฮะก๊อปคัดลอกมา ขยับมันสมมติไว้ตรงนี้ ปึ๊บ รวม ก๊อป ขยับ อย่างงนะฮะ ขยับอันล่างหน่อย ติดกัน รวม คัดลอก ขยับ มา กลับด้านหน่อย ขยับ มาเล็กลงนิดนึง เดี๋ยวไม่หา อันบนเล็กหน่อย ไอ้ขั้นตอนวิธี ทำ sticker นะผมเสร็จแล้วนะ อันนี้ผมสอนผมแต่งให้ดูนะ ได้ไหมเนี่ย ผมว่าเรียงตรงๆกันดีกว่า ต่อไป next แค่ขายปุ๊บ ตัวเวทมนต์ฮะช่วยได้ จะเปลี่ยนหน้าเราให้เป็นการ์ตูนตลกตลกหน้าเห็นไหม นะเอาไหนดี ปุ๊บ นี่ฮะโอ้ ง่ายๆครับใส่เอฟเฟกต์ไหมล่ะ เนี่ยได้ background แบบ อินดี้อินดี้สวยๆเลยเนี่ย เสร็จแล้วง่ายมาก สมมุติจะประยุกต์ใช้กับ sticker ก็ได้นะครับผมทำให้ดู ผมมี sticker ที่ผมทำไว้นะครับ ซึ่งมัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวนี้แล้วกันผมวิ่งเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยครับ มันก็จะมาเอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ เก๋ๆฮะเก๋ๆ นี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ พิงพิงอันหน้าพิงพิง ดูดีละ ได้ไหมนะ หรือเปล่า ก็ประมาณนั้นแหละครับ เพื่อนๆก็ไปลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ เอามาโชว์กันนะครับ <laughs> ว่าสวยงามขนาดไหน อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ การใช้ ตัวทำ sticker นะครับ แบบง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ